Hello student, my name is Teacher G. สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูจี วันนี้เราจะมาเจอกันใน Classroom หรือห้องเรียนภาษาอังกฤษ by ครูจีนะจ๊ะ วันนี้ครูจีมีกิจกรรมสนุกๆ เด็กๆ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าครูจีมีหนังสือเรียนมาให้เด็กๆดูนะคะ โดยเด็กๆเตรียมนะคะ เปิดหนังสือเรียนในหน้าที่สิบและแบบฝึกหัดในหน้าที่แปดค่ะ แต่เรามาทำเรียนรู้จากหนังสือเรียนแบบ บทที่สิบหน้าที่สิบก่อนนะคะเด็กๆ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมอย่าเพิ่งเบื่อนะ เรียนกับครูจีมีอะไรสนุกสนุกให้เด็กๆได้ลุ้นตลอดนะจ๊ะ พร้อมที่จะเรียนกับครูจีแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมที่จะเรียนแล้ว เรา ไปเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ Let's go! เด็กๆ คะ เปิดหนังสือเรียนนะคะ บท ในหน้าที่สิบนะคะ เด็กๆ เห็นไหม มีภาพอยู่ด้วยกันทั้งหมดหก ภาพนะคะ โดยเราแบ่งเป็นช่องไว้นะคะหก หกรูปนะ เด็กๆ มาเรียนรู้ทีละรูปนะคะ เริ่ม เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆ คะ เรามาเริ่มกิจกรรม Listen and read นะคะ Listen and read นะคะ แปลว่า ฟังและพูดนะคะ กิจกรรมนี้เด็กๆจะได้ฟังและฝึกพูดนะคะ ไปพร้อมๆกับครูจี และเด็กๆสามารถไปฝึกกับผู้ปกครองได้นะคะ เรามาเริ่มกิจกรรม Listen and read กันนะคะ เด็กๆเห็นรูปประโยคไหมคะ ในรูปประโยคนั้นนะ เด็กๆจะเห็นเด็ก ในกลุ่มนี้เขาสนทนากันนะคะ เรามาดูการสนทนาของเด็กๆกันนะ อ่า มาดูเลยนะคะ This is our tea house. This is our tea house. และเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ เขาก็ตอบว่า We have got a surprise for you. We have got a surprise for you นะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมว่าเขาสนทนากันอย่างไรนะ เรามาแปล ด้วยกันเลยนะจ๊ะ เอาละค่ะ ประโยคแรกเขาบอกว่า This is our tea house นะคะ เด็กๆ อ่านตามครูจีเลยค่ะ เก่งมากนะคะเด็กๆ This is our tea house นะคะ แปลเป็นไทยว่า นี่คือบ้านต้นไม้ของเรานะคะ This is our tea house ต่อไปค่ะ ประโยคต่อไปนะคะเด็กๆ ประโยคนี้อ่านว่า We have got a surprise for you. We have got a surprise for you นะคะ แปลเป็นไทยว่า ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้คุณ หรือฉันมีสิ่งแปลกใจ หรือสิ่งแปลกใหม่ให้คุณดูดู ให้คุณได้ดูนะจ๊ะอ่ะเราไปในหน้าต่อไปเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ ในหน้าที่สองนั้น เด็กๆเห็นเด็กกลุ่มนี้นะคะ เขาสนทนากัน เด็กๆดูสิคะว่าในรูปนั้นเขาทำกิจกรรมอะไรกันนะคะ เรามาดูในรูปประโยคของการสนทนานะคะ เอาละค่ะ เด็กๆดูนะ ในรูปประโยคนี้นะคะ เขาบอกว่า Stand here you hold apple. Stand here you hold apple นะคะ เด็กๆมาดูในรูปประโยคกันค่ะ Stand here you hold apple นะคะ แปลว่า ยืนตรงนี้ คุณถือ apple นะคะ หรือ apple apple นะคะ ต่อไปค่ะ ในหน้าที่สามนะคะ เด็กกลุ่มนี้เขาก็ได้สนทนากันนะคะ โดยเขาสนทนาว่า This is apple. This is apple. และหุ่นยนต์ตัวนี้เขาบอกว่า Hello Ben, let's is play. Hello Ben, let's is play นะคะ เรามาดูในรูปประโยคกันนะคะ This is apple นะคะ ประโยคนี้แปลว่า นี่คือ apple นะคะอ่าต่อไปค่ะ Hello Ben, let's is play นะคะสวัสดีเบน เรามาเล่นกันนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ I Pearl นะคะ หรือ I Pearl นะ เขาบอกว่า Do you like animal นะคะ Do you like animal ตัวของเบนก็เลยบอกว่า Yes I do Yes I do นะคะ เรามาดูในรูปประโยคกันค่ะ Do you like animal Do you like animal นะคะ แปลว่าคุณชอบสัตว์ไหมนะคะ เบนก็เลยตอบว่า Yes I do Yes I do นะคะ ใช่ ฉันชอบ ฉันชอบสัตว์นะคะเด็กๆ เด็กๆ เห็นไหมคะ ใน animal นั้นมีรูปอะไรบ้างนะคะ มีอะไรคะ รูปนี้คือ lion รูปนี้คือ crocodile นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาในหน้านี้นะคะ ก็คือหน้าที่ห้า ดูสิคะ lion เขาทำอะไร เขาเหมือนประมาณว่าอะไรนะคะ เอ่อส่งเสียงนะคะ roar นะคะ เด็กๆ เขาเกิดปฏิกิริยาอะไร Oh dear help Oh dear help นะคะ แล้วเด็กผู้หญิงคนนี้ตอบว่า Don't worry Don't worry นะคะ เรามาดูในรูปประโยคกันค่ะ Oh dear help นะคะ โอ้ที่รักช่วยฉันด้วย ช่วยด้วยนะคะ Help แปลว่าช่วยด้วย ต่อไปค่ะ Don't worry นะคะ Don't worry ไม่ต้องกังวลนะคะ เด็กผู้หญิงบอกไม่ต้องกังวล ดูสิคะว่า lion หรือสิงโตตัวนี้น่ากลัวไหม เขาคำรามออกมานะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เด็กคู่นี้นะคะ เขาก็มาสนทนากันนะ โดยที่มีการสนทนาว่า Wow what a big surprise Wow what a big surprise นะคะ และเด็กคนนี้เขาตอบว่าอะไรคะ And look Ben you are lion And look Ben you are lion นะคะ เรามาดูในรูปประโยคกันนะคะเด็กๆ Wow what a big surprise Wow what a big surprise นะคะ เด็กๆ อย่าลืมอ่านตามครูจีนะ บางครั้งครูจีอาจจะไปเร็วนะคะเด็กๆ เด็กๆก็ฝึกนะคะโดยการทบทวนโดยกลับไปดูทบทวนในช่อง YouTube ก็ได้นะคะ เพราะครูจีอยากให้เด็กได้ทบทวนเพื่อนำมาใช้ฟังและพูดได้ค่ะ เริ่มประโยคกันนะคะ Wow what a big surprise ว้าว เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก หรือ ว้าว เป็นอะไรที่น่าแปลกใจมากนะคะ ประโยคต่อไปค่ะ And look Ben you're right on And look Ben you're right on นะคะ แปลว่า และเบนคุณดูสิงโตสินะคะ นี่คือรูปประโยคเด็กๆคะบางครั้งเนี่ยในในคำตรงเนี้ยครูจีแปลตรงตัว แต่เวลาเราพูดจริงๆนะคะ เราก็จะพูดลักษณะใกล้เคียงกันแบบนี้นะคะ อันนี้คือครูจีแปลตามหลักของ Google นะคะ แต่ถ้าเราพูดเองเบนดูสิงโตนี่สิอะไรประมาณอย่างนี้นะคะเด็กๆ เอาละค่ะ เรามาฝึกทบทวนกันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆคะครูจีมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำด้วยนะ อยากทำหรือยังคะ เราไปดูกิจกรรมกันเลยค่ะ เด็กๆคะ กิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆดูในหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้เด็กๆเปิดหน้าที่แปดนะจ๊ะ เล่มนี้เป็นหนังสือเรียนเด็กๆเปิดหน้าที่สิบนะคะ เรามาดูในหน้าที่แปด ในหน้าที่แปดนั้นนะคะ เด็กๆก็จะเห็นกิจกรรมนะคะ อันนี้ อันนี้คือในหน้าที่แปดนะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าคำชี้แจงเขาบอกว่า read and number then written and check นะคะ ก็คือให้เด็กๆดูนะคะ อ่านนะคะ เรียงเลขใหม่นะ โดยเห็นไหมคะ ในช่องเล็กๆเนี่ยนะคะ ให้เด็กๆเรียงรูปประโยคหรือลำดับเหตุการณ์นะคะ ลำดับเหตุการณ์ให้ตรงตามภาพหรือตามรูปนะคะ แล้วเด็กๆก็เขียนเลขลงไปนะ เมื่อกี้เด็กๆเรียนมาแล้วหกรูปใช่ไหมนะคะ อันนี้แหละให้เด็กๆเรียงตามเหตุการณ์นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว เด็กๆก็อะไรคะ ถ่ายรูป แล้วส่งเข้ามาในกลุ่มห้องเรียนนะคะ เพื่อที่ครูจะได้ตรวจแบบฝึกของเด็กนะ เด็กๆคะทำลงในนี้ได้เลยนะ อย่าลืมนะคะเด็กๆทำกิจกรรมนะคะครูจี้อยากเห็นผลงานของเด็กๆ และถ้าเด็กๆสามารถอัดคลิปกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือเด็กๆฝึกพูดจากหกรูปนะคะ ที่เราเพิ่งเรียนไปจะเก่งมากเลยค่ะ very good very good จริงๆนะคะ ท้ายนี้นะคะเด็กๆ ก่อนที่จะจบกิจกรรมนี้นะ ตามสโลแกนของเราเลยค่ะ เด็กๆ อย่าลืมไปกดติดตามนะคะ โดยที่เด็กๆ อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งในช่อง YouTube ของครูจี สมจิตรคงเจริญ และช่อง YouTube ของโรงเรียนบ้านกระทุ่มล้มนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะ ฝึกทบทวน ฟังและพูด และถ้าเด็กๆอัดคลิป ส่งมาให้ครูจีฟังได้ นั่นคือเด็กๆ very good มากนะคะ บ๊ายบายจ้า